เรามาเริ่มทำกัน ที่สิเพาะไข่ตั๊กแตนขั้นตอนแรกเราก็เอาดินใส่เอาน้ำใส่พี่น้อง เอาน้ำใส่แล้วเราก็ผสมดินเนาะ เดี๋ยว ผสมดินให้เขา ก็บ่ถึงกับเปียกหลายก็ บ่ถึงกับแห้งหลายพี่น้อง เราก็ค่อยใส่ไปเรื่อยๆ เราก็กะว่าดิน ผสมเข้าให้ ทั่วถึงแล้วเราก็ เอาถาดมารองเลยนะคะ เราก็สิเอาถาดรองเอา ค่อยง่ายเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดแบบนี้ได้สามชุดแล้ว สามชุด ละสองชุด ได้ประมาณสองชุด เดี๋ยวดินมาใส่ ดินใส่ถาด ให้เต็มแล้วพี่น้องแต่ว่าเราจะเฝ้าใส่เต็มหลายเราสิยกขึ้นถึงเวทีบ่ไหว <laughs> อ่าก็ ใส่ ใส่ให้เรายกถึงก่อนเราค่อยเอาไปเติมข้างบนพี่น้องเราค่อยไปเอาไปเติมข้างบนเดี๋ยวยายหน่อยยกขึ้นก่อน เราก็จะเอา ไล่ตั๊กแตนเข้าไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิลอยออกมา ในช่วงนี้เขากำลังดื้อ ถูกแดดเขากำลังดื้อนั่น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  โอ้ โอ้ออกมาแล้วโอ้ยจับยุกหัว โอ้ย บ่ไหวบ่ไหว ไปทั้งใดแล้วจับยุกผมมา ไปทั้งใดแล้วโอ้ยบินออกไปก็ไม่ได้ไกลดอกพี่น้องนกหลาย เอาเอานี่ไปเติมอีกก่อนเขาก็เสียวซ้ายมาเติมพี่น้องมาเติม มาเติมแต่ว่า ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ตั๊กแตนก็ได้ เตรียมตะถะออก ตาดีดีเลยพี่น้องตั๊กแตนก็ได้ ตาดีคัก โอ้โอ้โอ้ เขาก็สิเอาวางไว้นี่แหละพี่น้อง วางไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวเขามาจับตัวนั่นตัวนี้ เดี๋ยวเขาก็ดินก็ยุบลงตัวใดเขาอยากไข่เขาก็สิมาดินมาจับ นี่พี่น้อง นี่ก็สิเป็นวิธีการรองไข่ตั๊กแตนของยายน้อย เขากำลังกินใบกล้วยอยู่ คาดว่าอีกสักพักเขาก็สิมาจับอยู่นี่แหละพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆค่ะ